สวัสดีครับ รถ XF นะครับ Jazz GE ล้อล้นๆแบบนี้ มาลองวิ่งดู แต่ว่ามันยังมีปัญหาอยู่ ลองดูเองนะ โคตรกระพือเลย ช่วงล่างยังไม่ได้เซ็ตนะครับผม รีบรีบ ดูฟังเสียงเดินเบาครับ ฟังเสียงท่อ วิ่งล้อหน้าล้อเดียว 100% ครับ เบรกไม่ค่อยดี บูส 1.8 ครับ เดี๋ยวคนดูนะ กระพือเป็นปีกนกเลย ดู ปัญหาแก้ไม่ตกครับ ยังไม่ได้หาวิธีแก้ครับสำหรับคันนี้ เอามาวิ่งก่อน เผื่อลุ่ง เผื่อมันจะแรงขึ้นมา ผมก็ไม่เคยเห็นใครทำ XF แรงนะ อยากดูเหมือนกัน อันนี้ตรงเซ็ตแค่ขับหน้านะครับ ไม่ได้ขับสี่ <laughs> เดี๋ยวผมไปลอง จูนเพิ่มรอบ หน่อยนะ อันนี้ตัดแค่ 9,000 เดี๋ยวจูนเพิ่มเป็นหมื่นกว่าเดี๋ยว มาแล้วครับ รอบ 12,000 คอยดูนะแม่งเด้าเป็นหมาเลย แสดงว่าต้องเซ็ตช่วงล่างให้มันดีกว่านี้หน่อย ไม่งั้นวิ่งไม่ได้ โอ้โห เป็นไงครับ แค่จูนเพิ่มรอบไป 3,000 รอบ วิ่งขึ้นมากระฉูดครับ ไม่ขยับตลอดเวลา นะ ใครรู้ปัญหาก็ฝากด้วย บอกผมหน่อย ก็เพอมากครับ มันขับไม่ได้อะนะ โอ้โห เอาเฮ้ยมันยังไม่โยนเด็กไอเวน เอาวันนี้คงไม่ต้องเทสเวลาหรอกเนาะ เห็นกันอยู่ <laughs> หรือ test ดี test ไหนอะไร test หน่อย test หน่อย นะครับ จะวิ่งเท่าไหร่ <coughs> อ่ะฮะ ลองเลย โอ้โห วิ่ง12ครับ ใช้ย่อยเยอะครับวิ่ง12อ่ะ พวกคุณเชื่อผมไหมว่าแค่เซตเป็นขับ4มันก็วิ่งขึ้นมาตั้งเยอะแล้วไม่เชื่อลองครับลองให้ดู แค่เป็นขับ4มันก็วิ่งขึ้นมากระจายแล้วครับ เอาเฮ้ยมันเป็นขับ4อย่างวะเนี่ย เดี๋ยว ยังไม่ขับ4เลย <coughs> เซตแล้วนะทำไมไม่เป็นวะ เอาเป็นว่า XF แม่งทำไม่ได้นะครับ ก็วันนี้ขอลาไปก่อน สำหรับใครที่รู้ปัญหานี้ก็มาช่วยแชร์กันหน่อยเดี๋ยวผมแชร์สูตรรถไปให้ มันวิ่งไม่ออกจริง <laughs> เห็นปะเกียร์สี่แม่งเป็นเงี้ย ไปละบ๊ายบาย